มาดูเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะครับ ในเดือนสิงหาคมนะ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นนรสิงห์นะครับ ระวังความถือดีนะของตัวเองในเรื่องของการกระทำในช่วงนี้นะมันเหมือนเจอเรื่องของความทุกข์เยอะมันทำให้คุณรู้สึกแบบมันมีอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึก สำเร็จได้เลย หรือว่าเจอเรื่องหลาย ๆ อย่างที่มันเข้ามาเนี่ย บางสิ่งบางอย่างมันต้องเปิดใจบ้างเปิดใจเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จ เปิดใจเพื่อจะรับฟังคนอื่น เปิดใจที่จะแก้ไขปัญหานะบางทีปัญหาบางปัญหามันอาจจะเป็นเหมือนกับ เส้นผมที่บังภูเขานะทุกอย่างมันเหมือนกันที่ค่อยๆจะแก้ไขในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะมันเป็นเรื่องที่คุณสามารถจะทำได้นะครับ 2ไพ่ขึ้นในเรื่องของพระตรีมูรตินะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความระวังในเรื่องของ ใจตัวคุณนี่แหละนะระวังเรื่องใจในเรื่องของการยอมรับความเป็นจริงนะหรือใจที่ไม่ยอมรับความเป็นจริงใจที่ไม่ปล่อยวางในเรื่องอดีตนะมันมีผลกระทบนะในเรื่องของงานในเรื่องของการมองคนนะครับในเรื่องของ การกระทำต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหากคุณยอมรับเป็นจริงได้คุณก็จะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องต่างๆได้หรือสามารถโฟกัสในเรื่องปัญหาและแก้ไขได้ทันทีด้วยเช่นกันนะครับ3ไพ่ขึ้นในเรื่องของมแสวตานะไพ่ขึ้นระวังในเรื่องของความเชื่อใจคนนะบางทีมันเหมือน มันเจอเรื่องประสบการณ์แย่ๆมาในไพ่ขึ้น10ดาบด้วยมันเจอเรื่องสิ่งแย่ๆในอดีตมันทำให้คุณไม่ค่อยเชื่อใจใครเลยเนี่ยมันทำให้การที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือคนที่หวังดีกับคุณเนี่ยมันก็จะไม่อยากให้ใครช่วยเลยมันจึงทำให้มันตัดในเรื่องโอกาสที่จะรับการช่วยเหลือออกไปอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับของคำเตือนนะคนโสดไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง
มาดูเรื่อง
ไพ่ขึ้นเป็น พระธนวันตรีนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของ สิ่งที่ต้องระวัง เป้าหมายนะเป้าหมายในความรักบางทีมันเป้าหมายที่มันแบบสูงส่งเกินไปนะต้องการแบบดาราเลยแบบนี้สมมุตินะบางทีมันมากเกินไปที่มันดูมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยจะไม่เหลือใครเลยนะมันจะไม่เจอความรักก็ตรงนี้แหละบางทีคุณมีความคาดหวังมีความแรงปรารถนาที่มันสูงเกินกรรมเกินชะตาตัวเองจะได้รับเนี่ยมันก็ทำให้เปอร์เซ็นต์ในการพบรักมันก็ลดลงไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคำเตือนไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างในเรื่องของความรัก ไพ่ขึ้นเป็นท้าวกุเวรนะท้าวเวสสุวรรณนะระวังในเรื่องของ การรักษาระวังการรักษาอะไรรักษาใจ ระวังในเรื่องของการดูจิตดูใจทำไมต้องระวังนะคือคุณจะไม่ดูจิตดูใจคุณจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นมันจะเป็นเหมือนการที่ไม่สนใจหรือการทำจิตใจที่มันตรงกันข้ามเลยไม่เอาอะไรทั้งนั้นไม่เอาได้ความรักไม่สนใจไม่ใส่ใจเจอแบบนี้ก็ประชดชีวิตไปเลยนะหรือไปแบบ ไปสังสรรค์นะไป เที่ยวกินดื่มเที่ยวไปไม่สนใจว่าต้องมีครบกี่คนครบมัน18คน20คนไปเลยเนี่ยมันก็ทำให้ไม่อยู่ในศีลธรรมนะมันผิดศีลนะ ผิดศีลได้ทุกข้อเหมือนกันนะบางทีมันเหมือนทำอะไรที่มันผิดพลาดมันยิ่งทำให้เป็นการทำลายชีวิตทำลายความสัมพันธ์นะทำลายเปอร์เซ็นต์ที่มันจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นเพราะศีลมันขาดแล้วเปอร์เซ็นต์ลดแน่นอนอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนนะครับไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นราชสีห์นะระวังในเรื่องของการครอบครองการครอบครองคืออยากจะได้สิ่งนั้นอยากจะได้สิ่งนี้อยากจะให้เขาเป็นดั่งที่คุณต้องการนะการที่คุณเอาใจไปครอบครองเขาเอาใจเป็น ที่ตั้งจนเกินไปทำให้ลืมที่จะมองตัวเขาลืมที่จะมองว่าเขามีข้อจำกัดบางอย่างลืมว่าชีวิตก็เป็นของเขาไม่ใช่เป็นของคุณนะคุณไม่สามารถไปบังคับกฎเกณฑ์ใครได้คุณไม่สามารถที่จะให้ใครเป็นดั่งที่คุณต้องการได้นะก็จำคุณมองในมุมตัวเองเยอะจนเกินไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะลดลงไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะครับระวังในเรื่องของความลุ่มหลงนะลุ่มหลงไปกับการกระทำตัวเองลุ่มหลงไปกับความทุกข์นะลุ่มหลงไปกับการใช้ชีวิตนะลุ่มหลงไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะบางทีไม่ได้สนใจไม่ใส่ใจมีอะไรมาบดมาบังนะมัวแต่ทำงานมัวแต่ใช้ชีวิตไม่ได้สนใจความรู้สึกสิ่งเล็กๆน้อยๆของคู่เลยเนี่ยมันยิ่งเป็นการลด พลังงานของความรักลดลงไปลดพลังงานความรักที่หวานชื่นลดลงไปก็ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการได้งานลดลงนะครับไพ่จะเตือนว่าอะไร ไพ่ขึ้นเป็นโมหินีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการลวงหลอกนะระวังเรื่องการลวงหลอก มันได้ทั้งเรื่องการหลอกตัวเองนะหลอกตัวเองว่าทำอย่างนั้นได้ทำแบบนี้ได้ต้องหาคนให้คำปรึกษาหรือการถูกลวงหลอกหรือการเชื่อคนมักง่ายเกินไปหรือการไปสมัครสอบคุณคุยคนโน้นคนนี้นะทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะในเรื่องของการที่จะเพิ่มโอกาสนะมัน คือสิ่งที่คุณต้องมั่นใจตัวเองและหากคุณไม่มั่นใจตัวเองเนี่ยมันทำให้คุณลดเปอร์เซ็นต์ลงไปได้หรือการที่คุณหลอกตัวเองว่าคุณเก่งทุกอย่างมันทำให้คุณพลาดในการพัฒนาตัวเองหรือพลาดในคำแนะนำดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกันก็ต้องอย่าทะนงตัวเองจนเกินไปทำให้สูญเสียโอกาสในเรื่องงานด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ลดในเรื่องของงานเติบโตเนี่ย ลดลงไปเดี๋ยวดูซิไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างนะ ไพ่ขึ้นเป็นพระอัศวิน พระอัศวินจะบ่งบอกในเรื่องของ โอกาสนะแต่พอสิ่งเป็นสิ่งที่ไพ่จะเตือนเนี่ยนะเป็นพลังงานของการที่ คนที่จะเข้ามาทำให้ปัญหามันบังเกิดขึ้นในเรื่องงานในเรื่องของปัญหาที่มากับผู้คนการไปช่วยเหลือคนที่ไม่ดูหน้าดูหลังนะบางทีเขามาหาผลประโยชน์กับตัวคุณทำให้คุณสูญเสียในเรื่องงานสูญเสียในเรื่องโอกาสสูญเสียในเรื่องของชื่อเสียงนะครับการจะคบคนในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะจะมาพร้อมภัยนะเพราะจะมาพร้อมของปัญหานะทั้งเสียเรื่องของการถูกจับตามองจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในเรื่องของการระวังทำให้สูญเสียเงินได้ด้วยเช่นกันก็ต้องระมัดระวังให้ดีในการคบคนในเรื่องของในสถานที่ทำงานด้วยเช่นกันนะครับ แล้วมาดูซิว่าแล้วคุณควรที่จะระวังนะเงินจะหมดไปกับอะไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นหมดไปกับนี่เลยนะการซื้อของนะไพ่ขึ้นเป็นกุญแจรถนะวางแผนจะซื้อรถอะไรหรือเปล่านะ หรือจะไปซื้ออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกินความจำเป็นหรือเปล่าเนี่ยต้องชั่งใจดีนะไพ่ขึ้นรูปมือที่มีรอยสักเนี่ยต้องชั่งใจเองนะเหมือนจะมีเรื่องรายจ่ายเข้ามานะเรื่องของการที่จะต้องดูถึงความจำเป็นว่าเจอต้องจ่ายไหมต้องซื้อไหมของเสียของพังซื้ออะไรหรือเปล่าในช่วงนี้นะระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของทุบกระปุกเลยนะเงินก็ยังไม่ค่อยจะมีนะมันเป็นเรื่องของการที่อย่าเอาเงินเก็บออกไปนะมันเหมือนไปจ่ายกับเรื่องของเสียของพังของแตกของหักเรื่องของ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านเสียพังต่างๆรถเสียรถพังต้องซ่อมเนี่ยต้องระวังมันเหมือนมีเรื่องราวต้องให้ทุบกระปุกหรือคุณไปทุบกระปุกเองก็ต้องระวังเหมือนกันในเรื่องของรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นโดยที่คุณไม่ตั้งตัวนะครับสามไปขึ้นในเรื่องของความพัวพันไปเปย์สาวเปย์ผู้ชายหรือเปล่าในช่วงนี้นะมันมากิเลสนะงูบอกถึงกิเลสงูบอกถึงความอยากได้อยากมีอยากเป็นซื้อของก็ได้ช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะมาถึงขั้นจะทุบกระปุกออกไปเลยนะระมัดระวังให้ดีเรื่องรายจ่ายมันมากับกิเลสของตัวคุณนั้นเนี่ยต้องระวังสร้างแรงกดดันให้กับตัวเองเยอะๆไม่งั้นเนี่ยมันจะจ่ายตามใจต้อง คิดให้ดีคิดให้รอบคอบด้วยเช่นกันนะครับ